อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะสำหรับช่อง YouTube ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้แล้ว แตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ หรือว่าลงคลิปลงกิจกรรมนะคะ ใหม่ๆเนี่ยระบบเขาก็จะได้แจ้งเตือนเนาะให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่กด Subscribe แล้ว แล้วก็แตะที่กระดิ่งเนี่ยจะได้รับชมอย่างทันเวลานะคะ ได้ร่วมกิจกรรมอย่างทันเวลา หรือว่าจะได้เช่าบูชาพระเครื่องสวยๆ ของดีๆ ของขลังของแรงๆนะคะ ได้ทันเวลานะคะ จะได้แบบหมดแล้วหรอเสียดายจังอะไรอย่างเงี้ย ก็กดกระดิ่งสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ แตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะด้านหน้านี้เลยค่ะ เราเบรกเราพักตะกรุดเครื่องรางนะคะ เครื่องรางของตะกรุดเนาะกันสักหน่อยมาเครื่องรางอีกหนึ่งเครื่องรางที่คลองใจพูดง่ายๆคือคลองใจเลยค่ะ คลองใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่ ชอบบูชาองค์พ่อพญาครุฑนะคะ ด้านหน้านี้เลยค่ะสำหรับพญาครุฑรุ่นนี้ค่ะ มีลูกค้าเนาะถามถึงเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับพญาครุฑยกฐานะค่ะหลวงปู่จื่อนะคะ ที่วัดเขาตาเงาะอุดมพรที่จังหวัดชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าทางร้านยังเหลือไหมวันนี้นำมาให้ชมนำมารีวิวให้แล้วค่ะว่าเหลือเพียงเท่านี้อย่างละ ถ้ารวมตัวอย่างด้วยเนาะน้องปาเพิ่งแกะเมื่อกี้นี้เองค่ะถ้ารวมตัวอย่างด้วยก็ อย่างละ3มีชนวนผิวรุ้งค่ะใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้เพราะเหลือเพียงแค่องค์เดียวนะคะสวยงามมากๆเลยความจริงสวยทุกเนื้อนะ สำหรับพญาครุฑนะคะยกฐานะเนาะใครที่ชอบด้านมหานิยมค่ะมหาอุปถัมภ์นะคะค้าขายก็ดีทำมาหากินคล่องค่ะถือว่าหนุนดวงด้วยนะคะเพราะว่ายกฐานะให้ดีขึ้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า เหลืออะไรกันบ้างแต่ว่ารุ่นนี้เขามีประมาณ8เนื้อ ไม่ใช่8เนื้อ4เพราะว่าเขาจะมีชุดกรรมการด้วยแล้วก็มีแบบช่อด้วยนะคะแต่ว่าทางร้านไม่มีแล้วค่ะเหลือเพียงเท่านี้นะคะไม่รู้จะพูดทำไมเนาะแต่อยากบอกข้อมูลให้พี่ๆหลายๆท่านทราบเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยเขามีทั้งหมดแค่นี้เองไม่ใช่นะคะความจริงมี มากกว่าที่ทางร้านมีนะคะแต่ว่าของน้องปาเหลือเพียงเท่านี้ไปเรามาดูกันว่า เหลืออะไรกันบ้างเนาะ สำหรับด้านหน้านี้เลยนะคะสวยงามมากๆลงยาก็สวยค่ะสวยมากๆเลยเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะลงยามาจะหยิบให้ชมเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยานะคะ หยิบให้ชมใกล้ๆสวยงามมากๆอานุภาพของการบูชาพญาครุฑนะคะเขาเชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเลยเนี่ยจะประสบพบเจอค่ะแต่เรื่องราวที่เป็นมงคลในชีวิตเนาะมีความร่มเย็นเป็นสุขค่ะมีอำนาจวาสนาการงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วย ที่สำคัญนะไม่ได้มีแค่นี้คืออานุภาพนะคะที่เราเนี่ยบูชาองค์พ่อพญาครุฑเนี่ยอานุภาพเนี่ยมีทางเด่นทั้งเรื่องเมตตามหานิยมด้วยผู้คนเคารพรักนะคะให้ความเมตตาสำหรับคนที่ค้าขายเนาะก็เงินทองไหลมาเทมาด้วย โอ้น้องปาลืมแกะให้ชมแบบไอ้นี่เลยเนาะอันนี้ติดแบบติดไอ้นี่ไง ติดไอ้พี่เขาแปะเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเลขมั้งเพราะว่าอาจจะมองเห็นยากเขาก็เลยเหมือนมีเลขมาให้ น้องปาจะแกะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะได้ให้ชมด้านหลังว่าเป็นไงน้องปาขออนุญาตไม่แกะซีนนะคะเพราะว่า จะได้แบบว่า อยู่กันแบบในซีนเดิมๆว่าแกะไม่ได้ อยู่กันแบบในซีนเดิมๆจะได้ไม่ผิวจะได้ไม่เสียนะคะ ก็คนที่ค้าขายเนาะคนที่ค้าขายก็จะได้เงินทองไหลมาเทมาด้วยค่ะอานุภาพที่ทำให้เป็นเมตตามหานิยมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยมหาอำนาจก็ได้มหานิยมก็ได้เมตตามหานิยมก็ได้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่บูชาพญาครุฑเนาะ ค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมาค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง มีที่สำคัญอีกด้วยนะสำคัญสุดๆเลยเพราะว่ามีหลายคนเนี่ย บูชาองค์พ่อพญาครุฑเนี่ยเพราะว่าเอาไว้ลบล้างอาถรรพ์ปกป้องคุ้มครองไม่ให้ภูตผีหรือสัตว์ร้ายนะคะเข้ามารุกรานเราเพราะว่าก็จะเกรงกลัวเนาะเกรงกลัวในอำนาจบารมีขององค์พ่อพญาครุฑค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะลงยาสวยงามมากๆเลย สวยมากๆเดี๋ยวเราปาจะลอง ให้ดู ว่าจะเห็นไหมอ่ะเห็นนี่ด้านหลังนะคะดูสิ เนื้ออัลปาก้านะคะสวยมากลงยาสีสันสวยงามค่ะ นี่มาเราเหลือรายการอัลปาก้าลงยาแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราปาตั้งก่อน อัลปาก้าลงยานี่เหลือแค่2นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะเป็นทองแดงลงยาค่ะเหลือ3องค์นะคะทองแดงลงยาก็ไม่แพ้กันสวยงาม ประมาณนี้นะคะ นี่ คาถาบูชาพญาครุฑถ้าเกิดพี่ๆท่านไหน อยากได้คาถาบูชาพญาครุฑก็สอบถามน้องปามาได้เนาะเดี๋ยวน้องปาก็จะพิมพ์ให้ค่ะหรือว่า ใส่ไปให้ก็แล้วกันนะ ความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคะสำหรับผู้ที่จะนำไปใช้ให้เกิดผลมากๆเลยเนี่ยให้เกิดผลสูงสุดเลยเนี่ยก็คือจะต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมเนาะคิดดีทำดีพูดดีค่ะ ทุกอย่างก็จะดีเองที่สำคัญต้องมีความกตัญญูด้วย กตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าองค์พ่อพญาครุฑเนี่ยเป็นเทพ ผู้ที่มีความกตัญญูมากๆท่านกตัญญูรักมารดามากๆเลย เหมือนน้องปาเลยรักแม่มากๆน้องปาก็จะมีพญาครุฑติดตัวอยู่ค่ะน้องปาไม่ค่อยได้ห้อยส่วนใหญ่จะเป็นเหน็บมากกว่าจะมีแหนบนะคะไว้เหน็บ อันนี้ทองแดงลงยานะต่อไปเป็นชนวนอ่ะเดี๋ยวเราไปกระเถิบอันนี้หน่อย จะได้เข้าไปใกล้ๆได้เห็นชนวนผิวรุ้งสวยมากค่ะแต่ชนวนผิวรุ้งองค์สุดท้ายไปแย่งกันเอาเองนะคะใครไวใครได้ นี่สวยงามมากชนวนผิวรุ้งค่ะ สวยมากๆไม่ต้องหันลงเนาะนี่ ด้านหลังนะคะเหลือองค์เดียวค่ะต่อไปก็องค์กายสีทองก็สวยเหมือนกันสวยทุกองค์เลย สำหรับเกจิคณาจารย์ท่านนี้นะคะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะหลวงปู่จื่อนะคะวัดเขาตังเงาะอุดมพรทางร้านก็ยังมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หลายรุ่นอยู่นะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะหลวงปู่เป็นพระเกจิที่น่ารักมากๆนะคะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากๆเลย มีลูกศิษย์ลูกหานะคะที่รักและศรัทธาหลวงพ่อมากๆค่ะ ปาก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อเลยเนาะจะไปต้องไม่ได้ไปสักทีหนึ่งนะคะ อยากจะไปกราบ มากๆเลย นี่อันนี้องค์สีทองนะคะก็คือกายสีทองก็คือเป็นเนื้อทองทิพย์นะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะนี่ ก็เหลือแค่นี่ด้านหลังเห็นไหมด้านหลังนะคะนี่ ด้านหลังก็เหลือแค่2ก็ตัวอย่างด้วยก็อ่ะที่น้องปาแกะมาโชว์ด้วยก็เป็น3แค่เปิดกล่องนะไม่ได้แกะนะคะก็ยังซีลอยู่เหมือนเดิมต่อไปเป็นทองแดงผิวไฟค่ะนี่เลยทองแดงผิวไฟ นี่สวยสวยทุกเนื้อความหมายก็ดีนะคะพลานุภาพอนุภาพนะคะของ พญาครุฑองค์พ่อพญาครุฑเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหานะคะแล้วก็มีหลากหลายท่านทั่วประเทศเลยเนาะ ถึงต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะที่บูชาองค์พ่อพญาครุฑ ถือว่า เป็นของขลังเครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะเหลือเพียงเท่านี้ค่ะ5เนื้อนะคะที่น้องปามีค่ะสำหรับพญาครุฑยกฐานะหลวงปู่จือนะคะวัดเขาตาเงาะอุดมพรเนาะที่จังหวัดชัยภูมินะคะเหลือเนื้อด้านหน้านี้เอาปากกาลงยาค่ะทองแดงลงยาค่ะชนวนผิวรุ้งทองทิพย์นะคะนี่ทองทิพย์แล้วก็ทองแดงผิวไฟ แค่นี้นะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะเหลือไม่เยอะค่ะอย่างละ2อย่างละ3ชนวนผิวรุ้งมีแค่1เท่านั้นด้วยอัลปาก้ามีแค่2ค่ะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ราคานะคะที่คอมเมนต์แรกเนาะ ของคลิปนะคะใต้คลิปจะปักหมุดเอาไว้ให้จ้าก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามรับชมรักษาสุขภาพด้วยเนาะก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพทุกๆท่านด้วยกรุงเทพฝนตกทุกวันเลย โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ สวยนะเหลือเท่านี้แล้ว